เส้นทางความสัมพันธ์ที่ก่อเกิดด้วยสนธิสัญญาไมตรีการค้าและการเดินเรือดำเนินมาระยะหนึ่ง จนกระทั่งในการเสด็จประพาสเยอรมนีของพระมหากษัตริย์ไทย นับเป็นการลงเสาหลักรากฐานของความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนมาจนกระทั่งปัจจุบัน เยอรมนีเป็นจุดหมายหนึ่งในการเสด็จประพาสยุโรปของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทั้งสองครั้ง ครั้งแรกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ สมเด็จพระจักรพรรดิวิลเฮมที่สองทรงต้อนรับในฐานะพระราชอาคันตุกะด้วยพิธีที่ยิ่งใหญ่สมพระเกียรติ จากนั้นความสัมพันธ์ระหว่างประมุขสองชาติยิ่งแน่นแฟ้นขึ้น ดังความที่ปรากฏในพระราชสารระหว่างสองพระองค์หลังจากที่เสด็จนิวัตพระนคร อนุสรณ์แห่งพระราชมัยตรีจากอดีตตั้งตระหง่านอยู่ที่เมืองบาดฮอมบวกที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวประทับเป็นการส่วนพระองค์นานถึงหนึ่งเดือนเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ยังความปลาบปลื้มแด่ชาวเมืองตามหลักฐานมากมายที่ยังปรากฏ
Er hat einer Quelle seinen Namen gegeben und er hat, als er sich aus Bad Homburg verabschiedet hat an seinem Geburtstag,
เมื่อ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่ หัว จะเสด็จพระราชดำเนินออกจากเมืองบาดฮอมบวก
alle Bad Homburger zu einem großen Fest
ในวันเฉลิมพระชนมพรรษา
in den Kurpark eingeladen.
พระองค์ยังทรงเชิญชาวบาดฮอมบวกมาร่วมงาน
Die Bad Homburger Zeitungen haben geschrieben,
พระราชทานเลี้ยงใน
so ein Fest hat es in Europa noch nicht gegeben, wie das, was der König
อุทยานบ่อน้ำแร่ หนังสือพิมพ์ที่นี่ถึงกับลงข่าวงานพระราชทานเลี้ยงครั้งนั้น
Bad Homburger ausgerichtet hat.
ความทรงจำของงานนั้นยังคงชัดเจน
Diese Erinnerung ist immer noch wach und deswegen
ดังนั้นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและเมืองบาดฮอมบวก
Beziehungen äh, zum Teil
จึงสนิทสนมและแน่นแฟ้นอย่างมาก
von Seiten der Stadt Bad Homburg sehr
การเสด็จประพาสครั้งสำคัญเป็นจารึกทางประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่าเมื่อกว่าร้อยปีก่อนนะครับ แต่ว่าการเวลาไม่ได้ลบเลือนสายสัมพันธ์ที่แนบแน่นนั้นไป แต่กลับยิ่งฝังรากลึกจวบจนปัจจุบัน เก้าสิบสาม ปีนับจากการเปิดศาลาไทยหลังแรก อีกด้านของสวนเมืองบาดฮอมบวก ในจุดที่มองทะลุถึงกัน ศาลาไทยหลังที่สองถูกสร้างขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติเนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ ตั้งอยู่เคียงข้างบ่อน้ำร้อนที่ได้รับชื่อว่าบ่อน้ำร้อนจุฬาลงกรณ์
Das ist richtig. Im Jahr neunzehnhundertsieben
ในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ
hat man
ไม่นานก่อนการเสด็จเยือน
kürzlich
ของรัชกาลที่ห้า
vor dem Besuch von seiner Majestät
มีการค้นพบหรือรื้อฟื้น บ่อน้ำแร่แห่งใหม่
damaligen König
ซึ่งเป็นบ่อที่มีแร่ธาตุเกลืออยู่มาก
Chulalongkorn, wie wir ihn hier nennen,
และเพื่อเฉลิมพระเกียรติ
eine
รัชกาลที่ห้า
Quelle neu entdeckt
จึงมีการตั้งชื่อบ่อนี้ตามพระนาม
oder wiederentdeckt, und das ist ein Solesprudel.
และบ่อนี้ยังใช้การอยู่และเป็นที่
Und
นิยมมาก
zu Ehren von seiner Majestät König
หนึ่งในหลายจุดหมายของการเสด็จประพาสยุโรปคือเมืองไฮเดลเบิร์ก เมืองแห่งการศึกษาที่เก่าแก่ที่สุดของเยอรมนี ที่ได้รับเสด็จพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งพระองค์เจ้ารังสิตประยุรศักดิ์พระราชโอรสที่ทรงศึกษาณวิทยาลัยไฮเดลเบิร์ก ที่พระองค์ได้ทรงบันทึกภาพถ่ายฝีพระหัตถ์นี้ไว้ ภาพจากอดีตยังคงสะท้อนถึงสายสัมพันธ์ที่เริ่มก่อตัวขึ้นนะครับ การเสด็จประพาสเมืองไฮเดลเบิร์กของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนำมาซึ่งความปิติยินดีและความประทับใจของชาวเมืองแห่งนี้หลายรุ่นคน ความทรงจำของคนรุ่นหลาน สืบทอดกิจการวิทยาลัยไฮเดลเบิร์ก พร้อมสืบทอดเรื่องราวประทับใจจากพิธีที่ชาวเมืองจัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติกษัตริย์แห่งราชอาณาจักรสยามเมื่อครั้งเสด็จเยือน
Man hatte die besondere Idee, den König dadurch zu ehren,
ปู่ของข้าพเจ้าเกิดความคิดจะถวายพระเกียรติพระมหากษัตริย์แห่งสยามด้วยการประดับธงชาติ
dass man auch die Flagge Die Flagge hat ja im Zentrum den weißen Elefanten.
จึงให้จิตรกรชาวไฮเดลเบิร์ กวาดธงชาติที่มีช้างเผือกอยู่ตรงกลาง
Also wurde bei einem Heidelberger Maler eine
แต่เขา ไม่เคยเห็นช้างเผือกมาก่อนจึงวาดจากจินตนาการ
Flagge mit einem weißen Zentrum gestellt. Der Maler hatte aber leider noch
หลังงานเลี้ยงรัชกาลที่ห้าทรงรับสั่งกับปู่ของข้าพเจ้าว่าทุกอย่างเยี่ยมมาก
Elefanten gesehen, malte aus seiner Fantasie.
แต่มีปัญหาเล็กน้อยตรงที่สัตว์ตรงกลางธงนั้นไม่ใช่ช้างเผือกแต่ดูเหมือนวัวมากกว่า
König, als es verließ, sagte dann zu meinem Großvater, es war alles herrlich,
พระองค์ จึงรับสั่งว่าจะทรงตอบแทนเรา
aber Fahne, da gibt es ein kleines Problem.
โดยส่งช้างเผือกจากเมืองไทยมาให้
Das Tier im Zentrum
ไม่กี่สัปดาห์ต่อมาปู่ของ
ist vielleicht nicht ein weißer Elefant.
ข้าพเจ้าก็ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ของไทยเป็นรูปช้างเผือก ทำให้ ปู่ของข้าพเจ้าดีใจอย่างสุดซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนั้น
Erklärte ihnen aber, weißen Elefanten.
นอกจากได้ทรงวางรากฐานความสัมพันธ์ด้วยพระจริยวัตร การเสด็จประพาสยุโรปยังสะท้อนถึงพระอัจฉริยภาพของพระพุทธเจ้าหลวง ด้านการทูตและการปฏิรูป อันเป็นเงื่อนไขสำคัญที่สร้างความเข้มแข็งของชาติในกระแสจักรวรรดินิยม ให้ชาติไทยดำรงความเป็นเอกราชมาจวบจนทุกวันนี้